สวัสดีแฟนข่าวเศรษฐกิจการค้าตอนนี้ทีมข่าวของพวก เราอยู่ที่ สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เพื่อพาทุกคนมาชม โสมหน้าของขบวนรถไฟรถทำอิฐก็คือขบวนล้านช้างนั่นเองและตอนนี้เขาก็อยู่ภายในงานพิธีส่งมอบขบวนรถทำอิฐดังกล่าวก็คือขบวนรถไฟลาวล้านช้างนั่นเองเขาจะไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานกันเลย เจ้าและนี่ก็คือบรรยากาศรวมๆ ตอนนี้เพิ่นกับกำลังกะเกียมพิธีส่งมอบรถไฟ EMU ขบวนล้านช้างซึ่งเป็นขบวนทำอิฐที่ว่าทดลองมา ขับเคลื่อนอยู่ในสถานี สถานีรถไฟลาวจีนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดที่สถานี นครหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาเลาะชม ซึ่งว่ารถไฟคันนี้เนาะก็รถไฟขบวนนี้นั่นเองก็มีความยาวทั้งหมด สิบหกจุดสาม เมตร ก็ตั้งแต่ตอนเขาย่างมาเนาะและจนมาถึงพูดแหละเนาะแนมไกลๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจนสุดเลย
ต่ออัน
โตอัน แม่นเนาะ
อ่า ตัวนี้คือขบวนรถไฟ EMU ที่ว่าทุกคนรอท่าเบิ่ง
ซึ่งว่าตอนนี้ก็ได้เดินทางมาเป็นที่เห็นห้อยแล้วเนาะอยู่ที่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ของเฮานี่เอง
แม่น แม่นแล้ว
ซึ่งขบวนล้านช้างนี้ก็มีทั้งหมดสองชั้นเนาะทุกคนก็คือมีเจ็ดร้อยยี่สิบบอนนั่งนั่นเอง ซึ่งชั้นทำอิฐก็คือมีห้าสิบหกบอนนั่งและชั้นที่สองมีหกร้อยหกสิบสองบอนนั่งและอีก บอนนั่งพิเศษสำหรับคนพิการสองบอนนั่ง ซึ่งด้วยการออกแบบแล้วก็คือที่เขาเห็นเนาะก็คือมีสีขาวสีแดงสีฟ้าก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากธุงของชาติลาวเฮานั่นเอง ซึ่งก็มีความหมายก็คือ สีแดงเนาะหมายถึงเลือดเนื้อของนางฮบปฏิวัติลาวและก็สีฟ้าหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสีขาวก็หมายถึงความสามัคคีของ พรรคประชาชนปฏิวัติลาวคือดังดวงเดือนนั่นเอง
อืม
ซึ่งว่าสถานี นครหลวงเวียงจันทน์ของเราสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์ของพวกเราก็ตั้งอยู่ที่บ้านไซเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์ และมื้อนี้ก็เป็นพิธีส่งมอบอย่างเป็นทางการอยู่ที่สถานีแห่งนี้
แม่น
และทุกคน ก่อนที่ว่าเขาจะไปชมทางใน เรามาฮู้จักกับ สถานีของสถานีของเส้นทาง
รถไฟ
เส้นทางรถไฟลาวจีนกันก่อนเนาะว่ามีจากสถานีซึ่ง มีทั้งหมดก็คือสิบเอ็ดสถานีหนึ่งเป็นสถานีโบเตนสองเป็นสถานีนาเตยสามเป็นสถาสถานีนาหม้อสี่สถานีเมืองไซห้าสถานีเมืองงาหกสถานีหลวงพระบางเจ็ดสถานีกาสี แปดสถานีวังเวียง เก้าสถานีโพนโฮงสิบสถานีนครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้และอีกหนึ่งแห่งก็คือสถานีสินค้าเวียงจันทน์ใต้นั่นเอง
อ่าโอเคอ่าสำหรับคนที่ว่ายังเห็นทางไหนเนาะตอนนี้พวกเราบ่สามารถเข้าไปทางในได้เทื่อแต่ว่าเดี๋ยวเราสิ <laughs> อ่าส่งส่องผ่านแก้ว
แม่เดี๋ยว
ผ่าน ผ่านปล่องประตูให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใด เดี๋ยวว่าคำน้อยหรอกไกลๆ บ่รู้ว่าทุกคนเห็นบ่
เห็นบ่เนาะทางใน
อ่านี่เดี๋ยวเรามาเข้านี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมู่คู่เบิ่งนำกันเด้อ ครั้งทำอิฐในประวัติศาสตร์ลาวเรา
อ่า โอเค
โอ้อันนี้เป็นประตูของบูเราสิเข้าไปได้บ่แต่ว่าบ่เข้าเท่าแหละ
ขอได้ สังว่าก็มีกลิ่นของความใหม่ อยู่ในที่นี้แม่นเฮาเพราะว่าสัมผัสบรรยากาศก็รู้สึกแบบดีใจหลายที่ว่าเฮาได้มานำเสนอให้ทุกคนนี่ได้ชมได้เห็นกันในมื้อนี้นั่นเอง
แม่น ซึ่งว่าสิ่งที่มันเด่นชัดแจ่มแจ้งให้เราเห็นตอนนี้เลยคืออ่ะสีรถไฟคือที่อ่า
แม่
เมลีได้เว้าไป
น ก็คือสี มีสีขาวสีแดงสีฟ้าที่หมายถึงสีแดงก็คือเลือดเนื้อของนักรบปฏิวัติลาว
เจ้า
นั่นเองและก็สีฟ้าหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติของประเทศลาวเฮาแล้วก็สีขาวก็หมายถึงความสามัคคีของทุกคนภายในชาติเฮานี่เอง
แม่น อ่ามีมีคำถามมาว่าผู้โดยสารบรรจุคนใดจักเที่ยวข้อมูลเรามีอยู่เนาะตัวนี้
สำหรับ
บนบนนั่งนี่
อ๋อ บรรจุคนได้จากเที่ยว <laughs> สำหรับทั้งหมดเนาะกับมีสองชั้นสามารถบรรจุคนได้นี่เที่ยวหนึ่งนี่เจ็ดร้อยสาวบนนางนั่นเองซึ่งรถไฟขบวนรถไฟของเราตัวนี้ก็คือมีสองชั้นนั่นเองชั้น ชั้นที่หนึ่งก็คือห้าสิบหกบนนางชั้นที่สองก็คือหกร้อยหกสิบสองบนนางและก็บนนางพิเศษสำหรับคนพิการอีกสองบนนางเจ้า
แม่นแล้ว
สำหรับโครงการก่อสร้างทางรถไฟลาวจีนเนาะก็ได้วางศิลาจารึกก่อสร้างอย่างเป็นทางการในวันที่สองธันวาคมปีสองพันสิบห้าเพื่อเป็นของขวัญในการเฉลิมฉลองวันสถาปนาครบรอบสถาปนาสปปลาวครบรอบสี่สิบปีตลอดเส้นทางก็มีความยาว สี่ร้อยกว่ากิโลเมตรผ่านห้าแขวงของเราคือเนาะแขวง ก็คือหนึ่งเนาะแขวงหลวงน้ำทาสองแขวงอุดมไซสามแขวงหลวงพระบางสี่แขวงเวียงจันทน์และห้านครหลวงเวียงจันทน์ของเขานี่เอง
อ่า
และตอนนี้อีกเทื่อนึงเนาะเฮาก็อยู่ และตอนนี้เฮาก็อยู่ที่พิธีส่งมอบรถไฟ EMU ขบวนล้านช้าง ซึ่งเป็นขบวนทำอิฐที่ว่าทดลอง ทดลองเดินเคลื่อนอยู่ที่สถานีรถไฟลาวจีน
เดี๋ยวเราจะเอาทางหน้าเบิ่งให้เบิ่งนำกันอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งก็มีบรรดาหลายภาคส่วนจากบ่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็ได้มาร่วมเนาะ และนี่ก็คือบรรยากาศรวมๆราคา
อ่าสำหรับคนที่ถามราคาเนาะตอนนี้แม่นพวกเรายังบ่มีข้อมูลแน่ชัดเทื่อแต่แน่นอนว่าพวกเราได้ข้อมูลแม่นพวกเราจะมาอัปเดตให้รู้นำกันอีกแน่นอน
แม่ แม่สำหรับเรื่องแม่ละ
อย่าลืมต้องติดตามเพจเศรษฐกิจการค้าเราไว้
เจ้าเนาะสำหรับเรื่องราคานั่นเองก็คือตอนนี้เรายังบ่สามารถแบบว่ามีราคาที่แบบตายตัวหรือว่าชัดเจนออกมาเทื่อฉะนั้นแล้วก็คือต้องได้ติดตามไปพร้อมๆกันเนาะแน่แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นอัปเดตมาปุ๊บนี่พวกเราก็จะมานำมาเสนอให้พวกท่านได้รับรู้กันแน่นอน
โอเคสำหรับอ่าไผที่รอท่าเบิ่งทางในของรถไฟนั้น เดี๋ยวอีกอ่าบ่โดนเดี๋ยวพวกเรามาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม
เอาเป็นว่าตัว่นี้พวกเราพักไว้ส่ำนี้ก่อนแม่นแล้วอีกจักหน่อยเราจะมาอัปเดตทางในให้เบิ่งนำกันอีก อย่าลืมรอท่าติดตามนำกันคาดว่าน่าจะอีกบ่โดน
น่าจะพิธีเพิ่นแล้ว แล้วเขาจะเข้าไปพร้อมๆกับเพิ่นเลย หรืออาจจะมีผู้ใดที่ว่ามีคำถามก็สามารถฝากไว้ได้
แม่น
ว่าอยากรู้อย่างเดียวพวกเขาถามแล้วเขาก็ตอบกันสดๆเลยอยู่ในเอาแม่ <laughs> ถามแล้วจะตอบให้เลยเอาโดยสำหรับตอนนี้ขอจบการไลฟ์เพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะ